ปาดบักใหญ่ครับพี่น้อง เลือดเออเลือด เป็นอย่างน้อครับนี่ เลือดไหลรัวไหลลวงเลยครับ โอ้มีโตครับพี่น้อง นี่ครับ ไงครับพี่น้อง ตายอ่อนซ่อนครับ เห็นไหม ตัวผมใหญ่ครับเสียดายยังครับครับ โอ้ใหญ่ครับ ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้มาพบมาปอกับลุงยุ้ยลุยทุ่งคือเก่านะครับ วันนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มา ใส่ บังลั่นนะครับ คือเก่านะครับ หาเอียนนะครับ ว่าช่วงนี้ช่วงฤดูหาเอียนนะครับ วันนี้ก็ใส่เหยื่อเก่าครับเหยื่อขี้กระเดียนสับผสมดินนะครับ ก็เอามาใส่บังลั่นแล้วก็หาใส่ตามสระนะครับ ส่วนมากทุกสระแถวนี้นะครับก็สิมีคนใส่ทั้งอีจูทั้งบังลั่น ใส่ซุมือครับบ่ขาดสายนะครับอยู่ที่ว่าผู้ใดสิหมานบ่หมานนะครับ อันนี้ก็ลองมาเดาๆใส่เมืองครับได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวจังใดก็สิใส่พี่น้องเมืองนะครับแล้วก็มาสรุปแต้มกันมื้อเช้านะครับผู้ใดก็เขามารับชม แล้วก็ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ลุงยุ้ยนะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเมืองนะครับ ก็สิ พยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเมืองหลายๆนะครับ ก็สิออกแนวหาอยู่หากินตามท้องไร่ท้องนานะครับ ไปครับเดี๋ยวกสิพาไปใส่บังลั่นต่อครับสั่งอีกสั่งหนึ่งทั้งคนนะครับไป ไปครับ ครับพี่น้องบ่มีหม่องตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่หม่องผุนนะครับ สร้างนี้ก็บ่ ไม้บ่ปานใดครับ ไม่ว่าแปลนโพดนะครับ อีกอย่างคนก็น่าสิใส่หลายแล้วครับแต่ก็ได้ย่างลัดน้ำเข้ามาแล้วก็สิลองใส่มึงไว้นะครับแล้วใส่หม่องผุนครับตั้งกล้องบ่ได้ก็ เอาไว้นี่ครับ ครับผมใส่แล้วครับ ใส่ยากแน่นะครับ ก็เดี๋ยวสิ ไปทยอยใส่นั้นหมดนะครับมื้อนี้เอามาประมาณ ยี่สิบเกือบยี่สิบนะครับ เนื่องจากว่าเอียนช่วงนี้เริ่มหายากแล้วครับก็เลยเอามาหลายนิดนึงนะครับ ก็ได้บ่ได้ยังไงค่อยมารุ่นมาติดตามกันมือเมือง ย่ำเสาร์นะครับเดี๋ยวมื้อเสาร์สิพาออกมา คู่หลอดแต่ตีสี่นะครับไปครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับ
ครับผมก็สวัสดีกันตอนเช้าๆครับมาพบมาพ้อกับลุงยุ้ยลุยทุ่งคือเก่าครับ ตอนนี้ก็เวลาตีสี่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ ยี่สิบองศาครับ หนาวแล้วครับทางนี้ ตีสี่ยี่สิบองศาครับ อ่าสิพาพี่น้องมายามบังลั่นครับ ที่ใส่ไว้แต่มื้อวานนะครับ อ่าจักสิถือบ่ถือครับเพราะว่า มาใส่ ไม้ ไม้เก่าที่เขาใส่ไว้แล้วครับ มีแต่ห้อยคนใส่นะครับผมก็ บ่มีหม้องใส่ผมก็ใส่ ย้ายๆไปทั่วแหละครับ ได้บ่ได้จั่งใดก็ มาลุ้นมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ ผมใส่ไว้นี่แหละครับพี่น้องหลังหนึ่ง มีตัวบ่น้อ บ่มีแต้มนะครับบ่มีแต้มพี่น้อง ไป หลังแรกก็ฟ้าวแล้วครับ ลุ้นหลังต่อไปกันครับ สระมันเป็นสระเป็นแปลนนะครับพี่น้อง มันก็เลยบ่ หวังโตบ่ค่อยได้ปานใดครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ บ่มีแต้มคือกันครับพี่น้องเบาครับ อ๋อ ฟ้าวไป สองหลังแล้วครับ ไปครับจั่งใดก็ไปลุ้นติดตามหลังต่อไปครับ ว่าสิได้แต้มบ่ครับมื้อนี้ ครับพี่น้องมาเมืองอีกครับสิมีโตบ่ เอียนหายากครับพี่น้อง โอ้นี่มีโตอยู่เนาะครับพี่น้อง ได้แล้วครับแต้มแรกครับ มันหมานแล้วครับ ใส่สวยครับ ใส่ ครับพี่น้อง หามึงอีกสระหนึ่งครับ ว่าสิมีแต้มนะครับ ใส่ บังลั่นไว้นี่สองบังเนาะครับพี่น้อง จากสิมีเอียนบ่มีหรอกครับเห็นหกหกผมก็ ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ ว่า ช่วงนี้หายากแน่ ใส่ไปนี่บังหนึงเนาะครับ มันลุ้นไปน้ำๆกัน ไปพร้อมๆกันครับ โอ้มีโตครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มสวยๆครับพี่น้อง ครับดินอยู่ข้างในนะครับ สวยแล้วครับ ไปอีกหลังหนึ่งครับ ไปมึงว่าสิมีแต้มบ่ เย็นก็หายากยาก ไปมองได้ล่ะ คือมีแต่ห้อยคนใส่ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่ง หลังหนีเฝ้าครับพี่น้อง บ่ถือ ไปไปลุ่นสะต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เอามาอยู่อีกหนองสระหนึ่งเนาะครับ นี่ก็ มีสองสระติดกันอยู่นี่เนาะครับ ใส่ไว้สั่งละสองบัง มา หลุ่นไปน้ำกันครับมาสิมีแต้มบ่ บ่ค่อยมั่นใจปานใดหรอกครับพี่น้อง มีแต้มก็ดีครับ บ่มีแต้มก็บ่เป็นหยังครับ ใส่ไว้นี่แล้วครับ มีแต้มอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวหน่อยๆเนาะครับ อ่ะถือว่าได้แต้มครับพี่น้อง ไปครับ ไปเมืองหลังถัดไปกันเลยครับ หกครับสั่งนี้หกแห้ง ต้องขามไป ยางทั้งให้หน้าครับ นะครับ ใช้เวทปากสานี่อีกบังหนึ่งนะครับ มีแต้มครับพี่น้อง แต้มใหญ่ครับ นี่ครับ ใหญ่เลยครับแต่ว่าตายครับ ตายแล้วครับพี่น้อง ใหญ่เลย ตายค่าบังครับน้ำเขาบังใดครับ บังจมครับ ไปครับบ่เป็นหยังครับเป็นรุ่นหลังต่อไปครับ นะครับ มาลุ้น สานีกันต่อครับ ไม้ก็สวยครับสั่งนี่ ผมใส่ไว้ทั้งผีครับ นี่ครับ นี่โตให้พี่น้องมึงบ่เนาะ เบาๆครับ มันมีแต้มครับพี่น้อง ครับพี่น้องอีกสั่งหนึ่งครับ มีโตบ่ครับมาลุ้นไปน้ำกันครับ ใส่ไว้ซื้อใดเนาะ มีแต่ห้อยคนเปิด จำหมองเจ้าของใส่กับอะไร อ่ะนี่ครับหมองนี้แหละครับ <coughs> มีเต็มพี่น้องในเมืองอีกบ่เนาะ อู้ยังหนักครับพี่น้อง หนักแห้งครับปาดบักใหญ่ครับพี่น้อง เลือดเออเลือด เป็นอย่างน้อครับนี่ เลือดไหลรัวไหลลวงเลยครับ นาสิ สองแต้มครับ เมื่อสองกับสามครับนี่ แน่นเอียดเลยครับ หนักอึ้งตึงเลยครับ สีเดียวมือแรงสิมาซ้ำไม้เดิมครับ อีกบังหนึ่งอยู่ฟังพุ่นครับไปดุนน้ำกันครับพี่น้อง ครับอีกบังหนึ่งผมใส่ไปทั้งผีครับ ใส่ไว้นี่ครับพี่น้อง หลุนมา ทางนี้สิได้โตบ่
เบาแท้ครับพี่น้อง มันหนักคือบังมันหันเลย เอาแต่ก็มีโตครับพี่น้อง นี่ครับ มีโตอยู่เนาะครับเห็นไหมพี่น้อง อ่าแก้วแล้วครับพี่น้อง โอเคเลย พอดีมีเหยื่อเหลืออยู่ครับ ได้ประมาณ หกเจ็ดบังครับเดี๋ยวสิมาสับไม้เก่าครับแถวแถวนี้แหละครับ ไปครับไปยามหลังต่อๆไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง <coughs> มาลุ้นกันอีก สาหนึ่งครับ ผมใส่ไว้ อีจูหลังหนึ่งครับ ครับ บังลั่นหลังหนึ่งครับ มาลุ้นกันครับว่าสิมีโตบ่ครับมาเมืองบังลั่นกัน ที่ใส่ไว้สองก็ย้อนว่า สั่งมัน มันหกนะครับเป็นตะมีเอียน นะครับ เลยใส่ไว้ สองบังเลย จู่ก็ล่องเอามาใส่อีกครับหา หามันถือก <laughs> อ่ะได้โตนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ดินใหญ่เลยครับ น่าสิสองแต้มครับบ่แต้มหนึ่งกับสองแต้มครับ อ่าหมานแล้วพี่น้อง ว่าแต่สิบ่หมานครับมื้อนี้ พอได้โตอยู่ครับ มาลุ้นอีจูครับอีจูนี้ บ่เคยได้นะครับ ผมใส่อีจูบ่เคยได้นะครับ ผมก็สิ ผมคิดไปคิดมาผมว่าเอ้ามาใส่จักเทียมึงหามันได้โตอีก <laughs> หามันหามันมีโตถืกหามัน จังไดหรอครับพี่น้อง มันก็บ่เคยได้เนาะ ใส่อีจูบ่เป็นนะครับ มาลองมันครับ บ่ถือคือเก่าอะครับพี่น้อง ใส่บ่เป็นจังไดก็บ่ถือครับ ยอมคักครับใส่อีจูนี่ ไปครับพี่น้อง อีจูก็ประมาณ พอได้แต่บังลั่นครับไปครับ เดี๋ยวยังไงก็สิพาพี่น้องไปสรุปแต้มกันครับ แจ้งแล้วนะครับ แข่งช้างปังครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพา ครับพี่น้อง ไป ยามมาแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นแต้มกันนะครับว่า จะได้จักโตนะครับ คัดมาทั้งหมดเก้าเก้าบังนะครับที่มันถึกนะครับ เดี๋ยวจะมาเทให้พี่น้องเมืองนะครับ ใส่มือนี้ก็ใส่โตบ่ค่อยสวยปานใดดอกครับพี่น้อง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเมืองบังแรกครับว่าสิ โตงามบ่ แนมเห็นอยู่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเทใส่อีจูนะครับอีจูประมาณนี้ครับ เทให้พี่น้องเมือง โอ้ บักไงครับพี่น้อง ตายอ่อนซ่อนครับ เห็นไหม โอ้บักไงครับเสียดายยังครับครับ โอ้ไงครับ เบิ่ง พูดครับ ไงเลยครับพี่น้อง เสียดายครับอ่ะว่าเป็นยังครับ ถือว่าได้แต้มครับ หนึ่งแต้มครับ หลังที่สองครับ หลังนี้น้อยๆแต่หนักครับ สองแต้ม บักไงครับ มีอีกบ่ โอ้มีอีก นี่ครับ ตายครับตัวหนึ่ง โอ้เสียดายครับพี่น้อง บางหน่อยๆถือสองตัวแล้วครับตายตัวหนึ่ง เอามึงบังใหญ่ๆครับ <laughs> ถือบ่ ถือตัวน้อยครับ ไง อ่ะบังนี้นักครับ มาลุ้นกันครับ หนึ่งแต้มครับ นี่อีกบ่ สองครับ นี่อีกบ่ อ่ะหมดครับ สองแต้มครับพี่น้อง เป็นสองสี่ ห้า หกตัวแล้วครับ สี่บังหกตัว อ่ะบังนี้กันนะครับ ไหนครับคือพอเห็นหยังลก หนักหนัก มีบ่ล่ะหนักขี้ตมบ่ อ่ะ หนักแต่บ่ลงเดี๋ยวจุ่มน้ำก่อนครับพี่น้อง บ่ออกครับ เอา จังได้ล่ะลูกพี่ มัน ขัดอยู่นะครับ ต้องใส่ตายครับพี่น้องบดิน โอ้ อะออกมาแล้ว ตัวเดียวครับ เจ็ดแต้มแล้วครับ โอ้บางนี้เบาครับครับ แปดแต้มครับตัวเบอร์เบอร์ใหญ่ครับ อันนี้ก็เบาครับ เบาแต่มีแต้มเด้อ เก้าแต้มแล้วครับพี่น้อง สิบ เอ็ดแต้ม โอ้หมานครับพี่น้อง นี่ครับ สิบเอ็ดแต้มนะครับ ได้หลายอยู่เด้อ ผมจะเทให้พี่น้องเมืองครับ เทใส่ถุงมาแยงนะครับ ตายไปสองสามตัวนะครับพี่น้องเสียดายครับ ออกครับพี่น้อง โอ้เอายากแท้ละบัด ไป ครับเกือบสองโลครับ นี่ครับ ถือว่าได้หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่บอกง่ายๆครับ โอเคครับ ครับผม จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดตามกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงยุ้ยลุยทุ่งนะครับเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องรับชมนะครับ อันนี้ก็ สวยแล้วนะครับมาแจงยางปางเลยครับมาแต่ตีสี่ ครับกับมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับมาขุดดินเนี่ยครับอยู่หน้า ครับสิปลูกกอไผ่นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับ ครับกดแชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกลุงยุ้ยเลยนะครับสิพัฒนาและปรับปรุงไปเรื่อยๆครับสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ นี่ครับแต้มที่เขาได้ครับ ถือว่าได้ได้หลายอยู่เด้อครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นว่าน้องพี่น้อง อาจจะแนมบ่ชัดครับ แจ่มเลยครับ นี่ แต่เอียนทั้งนั้นครับ ครับพี่น้อง ไปเข้าบ้านกันครับสวยแล้ว